สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะอันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ ตามวิดีโอนะสามารถแคปภาพแคปแบบที่อยากได้มาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ID Line ค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะ สามารถทักมาได้ทางไลน์เหมือนกันนะคะ จะมีภาพของพร้อมราคาค่ะ ID Line ตามนี้เลยนะคะ @y1431m ค่ะสำหรับใครนะที่ไม่มีไลน์หรือว่าไม่ส่งทางไลน์นะคะ สามารถทักมาได้ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะจะเป็น IG นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคา แล้วก็จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ อันนี้ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ แบบแรกนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นราคาชิ้นละ 19 บาทนะคะ ลายแรกนะจะเป็นตุ๊กตาผลไม้นะคะ ก็จะเป็นลายตามนี้เลยค่ะ มี 4 แบบ 4 ลายให้เลือกนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 19 บาทนะ นุ่มสโลว์แบบนี้ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบไอติมโคนสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นโคนแบบนี้เลยนะ สีสวยมากๆนะคะ จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆประมาณนี้ค่ะ ราคาชิ้นละ 19 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ Among Us นะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด 7 สีนะคะ สามารถเลือกสีได้เลยนะ ราคาชิ้นละ 19 บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากเนื้อก็จะเป็นแบบนุ่มๆ แล้วก็จะเป็นผิวแบบมันๆนะคะ ไซส์ก็จะเป็นไซส์ประมาณพอดีมือแบบนี้เลยค่ะ เลือกสีได้เลยนะ ราคา 19 บาทนะคะ Animal Donut นะคะ ก็จะเป็นแบบโดนัทลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ จะมีทั้งหมด 5 ลายให้เลือกนะคะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นแบบไซส์เกือบกลางไซส์ medium ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็นุ่ม slow มากๆนะคะ น่ารักนะ อันนี้แนะนำนะคะ ราคาชิ้นละ 19 บาทค่ะ มายูนิคอร์นอีกแบบนะคะ ถ้าใครรับแบบนี้ก็แคปภาพไปได้เลยนะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ นุ่ม slow แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลายนี้นะ ราคา 19 นะคะ แบบต่อมานะคะจะเป็นสุนัขจิ้งจอกการ์ตูนนะคะ อันนี้จะมีหลายลายมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ไล่ดูแต่ละลายนะคะ สนใจลายไหนแคปได้เลยนะ มีเป็นลายนี้นะคะ สีชมพูค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบลายหมีแพนด้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลายฮีโร่สีดำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ตัวนี้ลายหน้าหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นแบบสีส้มนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีชมพูอันนี้นะคะ ติดโบ แล้วก็2แบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบนี้สีน้ำเงินแล้วก็จะเป็นสีแดงนะคะ ราคาชิ้นละ 19 บาทนะ ถ้าชอบการ์ตูนอันไหนก็แนะนำเลยนะคะ สามารถแคปภาพระบุแบบมาได้นะคะ เนื้อจะนิ่มๆแบบนี้แล้วก็สโลว์แบบนี้เลยค่ะ ห้อยเป็นพวงกุญแจกระเป๋าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ราคา 19 บาทนะ มายูนิคอร์นนะคะ นี้จะมี 2 แบบนะ จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลส้มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา 19 บาทเหมือนกันนะ นุ่ม slow และลายตัวนี้ก็น่ารักด้วยนะคะ จะเป็นลายม้ายูนิคอร์นแบบนี้ค่ะ 19 บาทนะคะ ส่วนนี้จะเป็นม้ายูนิคอร์นแบบสีฟ้านะคะ ตุ๊กตาพิซซ่านะคะ ตัวนี้จะมี 2 สีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายทั้งหน้าหลังแบบนี้เลยนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นสกุชชี่ลูกแพรนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 19 บาทเหมือนกันนะ ตัวนี้นุ่ม slow แบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นแบบลายเรียบๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 49 บาทนะคะ จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ เริ่มที่ลายแรกนะจะเป็นลายเลมอนนะคะ เป็นลายมะนาวจัมโบ้อันนี้นะคะ ชิ้นใหญ่นะแล้วก็นุ่ม slow นะคะ ราคา 49 บาทแบบแรกค่ะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นสกุชชี่บ้านนะคะ ตัวนี้จะมีตำหนินะคะ ก็จะเป็นตำหนิแบบนี้เลยนะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ เลยเป็นราคาพิเศษ 49 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นแพ็กเกจแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวสกุชชี่ก็นุ่ม slow เหมือนเดิมเลยนะคะ 49 บาทนะ แพนด้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา 49 เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแกะสีชมพูอันนี้นะคะ เป็นแกะขนปุยนะ เค้กหมูนะคะ ก็จะเป็นหน้าหมูแบบนี้เลยค่ะ เค้กมายูนิคอร์นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีขาวนะ สกุชชี่เจ้าหญิงนะคะ อันนี้จะมี 2 สีให้เลือกค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ กับสีชมพูนะ ราคาชิ้นละ 49 นะคะ ตัวนี้เนื้อก็จะเป็นแบบ soft ๆนะคะ เนื้อชมพูก็จะแน่นกว่าเนื้อสีฟ้านะ แล้วแต่ว่าชอบเนื้อไหนนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ 49 บาทค่ะ สกุชชี่หมาตาโตนะคะ ลายนี้น่ารักมากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบผูกโบแบบนี้ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็จะเป็นน้องหมาแบบนี้ อันนี้แนะนำเลยนะ นุ่ม slow ด้วยนะคะ ราคา 49 บาทค่ะ เค้กสตรอเบอรี่นะคะ จัมโบ้สตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบไอติมผลไม้นะคะ ตัวนี้ก็จะมี 2รส จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ กับรสกีวีนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสกุชชี่ราคาชิ้นละ 49 บาทนะคะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 บาท สามารถค้าแบบกันได้นะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นสกุชชี่ผู้คุมนะคะ ในเรื่อง Squid Game นะ ก็จะเป็นผู้คุมสีดำอันนี้นะคะ ลายตัวนี้คือเนียนมากๆนะคะ ลายก็จะเป็นแบบชุดผู้คุมแบบนี้เลยนะ ราคานะคะชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ คัพเค้กเจ้าหญิงสีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่ราคาพิเศษนะคะ จะมีตำหนิเล็กน้อยประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นทำเป็นแบบลายเส้นแบบนี้ด้วยนะคะ ราคา 35 3 ชิ้น 100 เหมือนกันค่ะ นุ่ม slow มากๆนะ แมวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบอันนี้นะคะ อมยิ้มค่ะ คัพเค้กมินเนี่ยนนะคะ ตัวนี้จะมี tag ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นแบบสกุชชี่กล้วยยูนิคอร์นนะคะอันนี้จะเป็นราคา 35 3 ชิ้น 100 ค่ะ แบบต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น medium bun นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นแบบ tag แล้วก็ ball chain แบบนี้นะ เป็นไซส์กลางนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนุ่ม slow มากนะคะ 50 ค่ะ อันนี้จะเป็นอุนจินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษนะคะ ตำหนิก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะ ราคา 50 นะคะ ต่อมาจะเป็น bun ซานิโอนะคะ เป็นลายคิตตี้นะ ราคา 50 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็น bun tag หัวสัตว์นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น tag แล้วก็จะเป็น ball chain นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะ มีลายเส้นค่ะ ราคาชิ้นละ 50 บาทเหมือนกันนะคะ มีลายกระต่ายอันนี้ด้วยค่ะ คิตตี้ห่วงยางนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีลายเส้นนะคะ มี ball chain ด้วยนะ อันนี้จะเป็นราคาพิเศษนะคะ ก็จะมีตำหนิตรง ball chain นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบรอยแตกนะคะ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา 50 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ 70 บาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นผู้คุมใน Squid Game แบบสีแดงนะคะ อันนี้จะมี 2 แบบนะคะ มีเป็นแบบสามเหลี่ยมแล้วก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมค่ะ ไซส์อันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่เลยนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้ประมาณมือนะ ราคา 70 นะคะ อย่างต่อมาจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้จะเป็นของแท้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของราคาพิเศษนะคะ คือจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ อันนี้จะมี 2 สีนะ จะมีเป็นสีแดงอันนี้นะคะ เนื้อดีมากนุ่ม slow นะคะ ในราคา 70 เท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสีน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะคะ medium bun สีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น bun ไซส์กลางนะ ราคา 70 นะคะ ขวดนมนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมูสเค้กนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นของ iBoom ด้วยนะคะ ราคา 70 ค่ะ อย่างต่อมานะจะเป็นสกุชี่ Hug Me Baby นะคะตำหนิก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ จะมีเป็นรอยแตกประมาณนี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากราคา 70 เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบขนมไอติมแบบนี้นะคะ ปังแผ่นค่ะ เค้กปอนมี tag นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองและ tag ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็น tag แบบคริสต์มาสแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบผลไม้อะโวคาโดนะ ราคา 70 บาทค่ะ ก็นี้นะคะจะเป็นแบบสกุชี่ล็อตใหม่แล้วก็นี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบมาก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาได้เลยนะ ID Line ตามนี้นะคะ @yim1431m ค่ะสำหรับใครนะที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่ส่งทางไลน์นะ สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะจะเป็น IG นะคะ จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆนะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ อันนี้ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ก็สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ